ค่ะกลับเข้ามาใน Global Talk ช่วงนี้นะคะ เราไปรู้จักกันเลยดีกว่าสำหรับผู้ที่เขาทำธุรกิจอยู่ใน eBay นั่นเองนะคะ กับทางด้านของคุณวารุณีสินทองน้อย หรือว่าคุณนุ้ยนะคะหนึ่งในผู้ที่เข้ามาทำธุรกิจใน eBay อยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนุ้ยนะคะก็มาพูดคุยกับเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์ต๋องคอยเอ้ยอาจารย์โจนะคะ
ครับ
คอยได้ให้คำแนะนำกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณนุ้ยเองก็ได้เอ่อเข้าไปอบรมกับอาจารย์โจด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะทำธุรกิจอะไรของเราอยู่ใน eBay
เอ่อ เดิมทีนุ้ยขายภาพวาดนะคะ แล้วก็ของแต่งบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ภาพ ภาพ print art ถ่าย ถ่ายภาพออกมาขายนะคะ แต่ตอนนี้ก็
อืม
คือเปลี่ยนมาทำในส่วนของ eBay Motor นะคะ แต่แต่ตอนเริ่มต้น
ค่ะ
เริ่มต้นจากงานศิลปะค่ะ
อืมก็เป็นงานศิลปะที่ไม่ได้ขายในโลกออนไลน์หรือเปล่าคะหรือขายในโลกออนไลน์ด้วย
ขายขายในโลกออนไลน์ เพราะนุ้ยสอนศิลปะเด็ก
อืม
สอนแกะสลักอย่างเงี้ย แล้ว
อา
เราก็เอางานศิลปะมาขายใน eBay ค่ะใน
ใน eBay ก่อน
ในช่วงแรก ในช่วงเริ่มต้น
ในช่วงเริ่มต้นใช่ไหมคะแล้วทำไมเอ่อถึงมีแรงจูงใจในการที่นำของที่โอเคเราชอบเราได้ทำอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาขายในโลกออนไลน์ล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือประทับใจจากเคยได้อ่านหนังสือ คือพี่เขยนุ้ยเขาซื้อหนังสือมา แล้วก็เรามาอ่านดู เปิดร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดกัน
ค่ะ
เจ็ด วัน แล้วก็มันมีโลกอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ เรา เราไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เลย
ค่ะ อ๋อคือคนอื่นซื้อมาอ่านแต่ว่าเราแอบเปิดดู
พี่พี่เขย พี่เขยซื้อมาอ่าน แล้วก็วางใน
ค่ะ
แล้วก็อ่านด้วย
โอ๊ยนะคะแล้วก็ได้แหมรับ
ใช่ค่ะ แต่
สืบทอดนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจมาโดยปริยายเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าพอเราก็อ่านหนังสือเราก็เลยไม่ ไม่เข้าใจ ก็เลยเริ่มมองหาว่ามันมีสถาบันไหนที่สอนไหม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีสอนมีอบรมไหม
อืม
อย่างเงี้ยก็เลยมา
ค่ะ
มาพบที่นี่ค่ะ
ค่ะมีอย่างงี้เยอะใช่ไหมคะอาจารย์โจ
ครับ เสริมนิดนึงครับ
ค่ะ
น้องนุ้ยเนี่ยเธอไม่เหมือนใครครับเธอมาเจอผมเนี่ยเธอบอกอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ถ้าเธอไม่รวยจาก eBay เนี่ยเธอจะไม่ยอมกลับบ้านที่อุบลเด็ดขาดเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
เธออย่างเงี้ยอย่างนี้ผมต้องสนับสนุนเต็มที่เลยครับ
โอ้มุ่งมั่นตั้งใจใช่ไหมคะเพราะพอเปิดหนังสืออ่านแค่แป๊บเดียวนี่หาคอร์สฝึกอบรมเลยเพราะอยากจะรู้วิธีการต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว <laughs> ใช่
ใช่ค่ะ
อืมนะคะแล้วเอ่อแรกๆเริ่มเนี่ยนะคะหลังจากที่ก่อนที่จะเอ่อลงขายสินค้าคือต้องมาอบรมก่อนถึงจะลงขายหรือว่าเราเราลงก่อนแล้วค่อยเอ่อเฮ้ยจะเริ่มยังไงต่อไปวิธีการยังไงต่อไปแล้วค่อยไปอบรม
ครับ
คือที่แรกนุ้ยสมัครตาม ตามหนังสือที่เขาพาสมัครนะคะ แต่ว่าพอสมัครแล้วลงทำมัน
ค่ะ
มันทำไม่ได้ก็เลย
มันติดๆขัดๆอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนระบบเขาก็ไม่ accept เขาไม่ให้ continue ต่อ continue มันก็ขึ้นตัวแดงๆ คือเราก็อ่านไม่ได้ อ่านไม่เข้าใจ เพราะหนังสือ
ค่ะ
พอ พอตอนเรา เขาบอกวิธีการทำแต่ไม่ได้บอกว่าพอทำเจอปัญหาตรงนี้ต้องแก้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มมองหาว่ามันมีตัวช่วยไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีผู้ที่ประสบปัญหาแบบนี้เยอะใช่ไหมคะอาจารย์โจ
ใช่ครับ เพราะว่าหลายคนอ่านหนังสือแล้วพยายามจะทำ eBay แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าการที่อ่านหนังสือเนี่ยดีครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหนังสือไม่ยอมตอบครับ
ค่ะ
ก็เลย
อืม
ก็เลยต้องหาคนที่มีประสบการณ์แล้วทำจริงแล้วเคยเจอปัญหานั้นมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็พอมาบอกเนี่ยบางปัญหาใช้เวลาบางคนถ้าเกิดว่าแก้ด้วยตนเองอาจจะใช้เวลาเป็นวัน แต่ถ้าเกิดเราถามถามอาจารย์นะครับโทรถามหรืออะไรก็ตามนะครับ
ค่ะ เออ
ก็แค่
ค่ะ
สองสาม คลิกบางทีก็ไปได้แล้ว
ก็เป็นทางลัดให้กับเราอะนะคะ
ใช่แล้วเร็วขึ้น
แต่ว่าอย่างน้อยก็ถือว่าตั้งใจแล้วแหละนะคะ ในการที่ลงมือทำนะคะการที่จะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าคุณนุ้ยเองตอนแรกเป็นเรื่องของงานศิลปะสิ่งที่เราชอบ
ครับ
แต่บอกว่าเห็นหันเหเปลี่ยนมาเป็น eBay Motor คืออะไรเกี่ยวกับอะไร
eBay Motor ใช่
และทำไมเราถึงว่าต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ไปเหมือนคนละสไตล์แบบนี้
ก็เหมือนอย่างถ้างานศิลปะใช่ไหมนุ้ยวาดภาพอย่างถ้าเดือนนี้เราจะทำยอด หนึ่งพันปอนด์
ค่ะ
สองพัน ปอนด์อย่างเนี้ยเรารู้เราต้องวาดกี่กี่รูปกี่ภาพแต่งานศิลปะไม่สามารถเร่ง
อ๋อ
เหมือนในระบบอุตสาหกรรมอะไรได้แบบนั้น
มันต้องออกมาจากจิตวิญญาณใช่ไหมคะ
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะแต่เรา
<chuckles>
เราแล้วทีเนี้ยพอนุ้ยมาศึกษาพอรู้ว่านอกจากซื้อมาขายไปแล้วมันยังมีระบบ
ค่ะ
dropship ที่นุ้ยไม่ต้องสต็อกไม่ต้องซื้อสินค้าไม่ไม่ต้องมีเงินไปลงทุนเหมือนหยิบยืมภาพภาพเขากับคำอธิบายสินค้ามาลงขายอย่างเงี้ยขายได้เราค่อยไปซื้อเพราะลูกค้าโอนเงินให้เราก่อน
อ๋อ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ พอเราจะมียอด สองพัน ปอนด์ สามพัน ปอนด์เราก็กำหนดได้ว่าเราต้องขายราคาเท่าไหร่ลงกี่รายการอย่างเงี้ยมันก็กำหนดได้เราก็เลยเปลี่ยนแล้วคือมอเตอร์เราเราก็ศึกษาใน
อืม
eBay เขาอนุญาตให้เราศึกษาข้อมูลก่อนได้ Advanced Search เข้าไปในเชิงลึกว่าอะไรที่มันขายดีแล้วเราก็เห็น eBay Motor มันมันขายดีแล้วอย่างพอพอนุ้ยไปดูที่ร้านมันก็มีกล่องมันมีไทมันอะไหล่รถยนต์ไฟหน้าไฟท้ายมันมีรุ่นอะไรของมันอยู่แล้วซึ่งเราไม่ต้องมีความรู้เรื่องมอเตอร์เราก็ทำได้อย่างเนี้ยค่ะเพราะ
ค่ะ อา
เราก็คำอธิบายสินค้าตามกล่องลงไปขายได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ วิธีการแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรคะ คือหมายถึงว่าต้อง
อ่าเมื่อ ครับ
เอ่อ ไป search สินค้ามาโดยไม่ต้องมี เอ่อ สต็อกสินค้าแบบนี้อะค่ะอาจารย์โจ
อ๋อครับ
ค่ะ
ระบบนี้เขาเรียกกันว่า Dropship
อา
นะครับ Dropship เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นรุ่น Advance ของ eBay ก็ว่าได้นะครับก็คือเราไปยืมสินค้าจากคนอื่นมายืมภาพยืมคำบรรยายมานำเสนอขายแล้วพอเมื่อขายได้ปั๊บแต่เราไม่มีของใช่ไหมครับเราไปซื้ออีกเว็บไซต์หนึ่งซึ่งซึ่งเขาไม่ได้ทำธุรกิจอยู่ใน
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
eBay
ค่ะ
นะครับแล้วบอกให้เขาช่วยส่งตรงไปหากับลูกค้าโดยตรงเลย
อืม
โดยที่ไม่ต้องเผยเปิดเผยตัวเองว่าเขาคือใคร
ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าเราเนี่ยได้ส่งของไปให้แล้ว
อา
อันนี้ถูกต้องตามกฎกติกา eBay ทุกอย่างด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับแล้ว eBay ก็สนับสนุนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถทำได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนไปซื้อสินค้าตัวนั้นมาเองเลย
อา ก็เป็นการเอื้อประโยชน์ในทางการธุรกิจให้แก่กัน
ถูกต้อง
คือ win-win นะคะกันทุกหลาย
ใช่ใช่
ๆ ฝ่ายเลย เพราะว่า
ใช่
ลูกค้าก็ได้รับของ
ใช่
ที่เขาอยากจะได้ด้วยนะคะ
ใช่
แหม เมื่อสักครู่เห็นทางด้าน เอ่อ คุณนุ้ยเองนะคะ อยู่ในภาพยนตร์โฆษณา วี ที อาร์ ด้วยนะคะ บอกว่า เอ่อ แล้วก็พูดกับอาจารย์โจด้วยนะคะว่าถ้าไม่ได้รายได้หลักเท่าไรนะคะ
ใช่ค่ะ
หลักล้าน
หลักล้านไม่กลับบ้าน
นะ ไม่ครับ
วันนี้จะได้กลับบ้านไหมคะเนี่ย เรื่องเป็นไงคะ เริ่มมากี่ปีแล้ว
อันนี้ได้กลับบ้านแล้วครับ
ได้ได้กลับ
รายได้
ตอนนี้
บ้าน
เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ สองพัน ปอนด์เล็กๆค่ะนุ้ยเพิ่งเริ่มต้นประมาณเก้าเดือนทำทำเหมือนสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ เก้าเดือน ค่ะ ก็เกือบปีแล้วเนาะ ใช่ไหมคะสงกรานต์ที่ผ่าน
ใช่ค่ะ
ครับ
มาก็จะใกล้ อะฮะ อีกสงกรานต์หนึ่งแล้วนะคะ ก็ถือว่าอันนี้เป็นรายได้หลักของเราเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นเข้ามาเสริมเพิ่มเติม
ก็ทำออนไลน์เป็นเป็นรายได้หลักนะคะตอนนี้ที่แรกสอนศิลปะเด็กสอนแกะสลักเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
eBay เป็นรายได้หลักอย่างอื่นก็เป็นเสริมเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา คิดว่าต่อไปนี่เราจะต้องพัฒนาไปในแง่ไหนคะ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ มันก็จะเป็น เอ่อ อะไรที่ต้องวางเป้าไปถึงการเป็น Top Rate หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง เราต้องมีกลยุทธ์อะไรยังไงตอนนี้เตรียมไว้
ก็กลยุทธ์ของนุ้ยคงจะปรับในเรื่องของชิปปิ้งนะคะเพราะที่ผ่านมาก็มียอดขายเข้ามาแต่ว่าเราก็บวกราคาชิปปิ้ง
ค่ะ ค่ะ
คือแล้วแต่เทคนิคใครนะคะอย่างของนุ้ยบางคนเขาบวกราคาค่าชิปปิ้งไปในสินค้าเลยแล้วก็บอกฟรีชิปปิ้งอันนี้ก็จะขึ้นเป็น
ค่ะ
top rate ได้ได้ค่อนข้างง่ายหน่อยมีมีคะแนนตรงส่วนตรงนี้เข้ามาช่วยแต่ของนุ้ยก็แยกชัดเจนชิปปิ้งกับราคาสินค้าอย่างเนี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอพอลูกค้ามาให้คะแนนในส่วนของเอ่อรักของค่าขนส่งก็อาจจะมองว่า
อ้อ ฟีดแบ็ก ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
ใช่
ค่ะก็คือเทคเทคนิคนะคะคุณอาจารย์โจ
มองว่าอาจเสริมนิดหนึ่งครับ ว่า
เออ
บางทีจะทำอย่างที่นุ้ยบอกเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาตำหนิในเรื่องของว่าค่า
อา ๆ ค่ะ
ค่าขนค่าขนส่งราคา
ขนส่งสูงเกินไป
อ๋อค่ะ
เพราะอย่างนั้นเมื่อเมื่อ
สูง
เอาเป็นว่า
มีเสียง
ค่ะ
เมื่อมีเสียงอ่าว่าตำหนิมาก็จะทำให้ Top Rate เนี่ยหายไปได้นะครับ
อานะคะ เอาเป็นว่าเทคนิคต่าง
ครับผม
ๆ นะคะ คงต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมอย่างที่อาจารย์บอกไว้นะคะว่า
ใช่ครับ
จริง ๆ เปิดอ่านหนังสือมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ได้นะคะไม่มีคนตอบให้นะคะ
ครับ
ก็ลองไปอบรมดูแล้วกันนะคะ อาจารย์โจ เอ่อ ก็มีครั้งต่อไปก็คือ สิบเก้า
ใช่แล้วครับ
เอ่อมกราคมนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ขออนุญาตอ่านค่ะ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง นะคะ และ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง ห้า สอง ห้า เจ็ด นะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ่อ wise thailand dot com facebook dot com slash wise success club นั่นเองนะคะ ก็อาจจะเป็นผู้ที่ก้าวเข้ามานะคะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจการตลาดบนโลกออนไลน์ หรือว่า eBay กันก็ได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ทางด้านของอาจารย์โจนะคะ คุณไพรัตน์ศรีนครินทร์ประธานชมรมคนรัก eBay นะคะ แล้วก็คุณนุ้ย คุณวรุณีสินทองน้อยนะคะ หนึ่งในผู้เข้ามาทำธุรกิจใน eBay ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งสองท่านค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตาม Global Talk ได้ใหม่นะคะ กับเรื่องราวของ e-Commerce นะคะ การตลาดบนโลกออนไลน์แบบนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ